เดี๋ยววันนี้นะคะแพรจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Add-in บน Excel นะคะ Add-in เนี่ยมีข้อดีสำหรับคนที่ไม่ถนัดการเขียน Code VBA บน Excel นะคะ อย่างที่เรารู้กันว่าถ้าเกิดเราอยากให้ Excel เนี่ยมันทำงานแบบอัตโนมัติ หรือมีฟอร์มหน้าตาแบบนี้แล้วเรากรอกอะไรมันเข้าไป มันก็ส่งค่าคืนออกมาเป็นค่าที่เราตั้งโปรแกรมเอาไว้ให้มันคำนวณนะคะ มาดูตัวอย่างของแพรดีกว่าที่เอามาให้ครั้งนี้นะคะ เป็นตัวอย่างที่มีเพื่อนเราถามมานานแล้วแพรก็คิดวิธีการคำนวณให้เขาเสร็จสรรพเลย วันนี้แพรเอามาอัปเกรดให้มีรูปแบบที่มันดูเป็นโปรแกรมเป็นระบบมากขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้เพื่อนของเรามีการถามว่าถ้าเกิดจะต้องการเนี่ยแปลงพื้นที่เขามีพื้นที่ที่เป็นไร่เป็นงานเป็นตารางวาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีจำนวนคน เขาจะต้องคิดยังไงถึงจะได้จำนวนที่เป็นพื้นที่ต่อคนนะคะ ก็ตอนนั้นเราก็คุยกันในเรื่องของเชิงคำนวณนะเดี๋ยวแพรเล่าให้ฟัง แล้วก็บทสรุปของเราสิ่งที่เราจะทำเนี่ยเราจะคำนวณออกมาให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น user form แบบนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำเนี่ยวันนี้เราไม่มีการเขียนโค้ดนะคะ เพื่อนๆสามารถ copy add-in ตัวนี้เราก็เอาไปใช้งานได้เลย เดี๋ยวแพรจะอัปโหลดเอาไว้ให้บนเว็บนะ อันนี้ดูแบบเพลินๆเลยว่าการทำงานของ Add-in เนี่ยมันช่วยให้เราสะดวกสบายในการทำงานมากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวดูนะ ฟอร์มตัวนี้สมมุติว่าเพื่อนๆโหลด Add-in ไปเนี่ยเราก็แค่เปิดฟอร์ม แล้วเราก็กรอกตัวเลขสมมุติแพรกรอกเป็นโจทย์ข้างบนนะคะ 10 ไร่ 4 งาน 5 ตารางวานะ จำนวนคนที่ต้องใช้แบ่งก็กรอกไป 5 แล้วก็กดให้มันคำนวณนะคะ ตัวเนี้ยตัวฟอร์มเนี่ยตัวเนี้ยเขาเรียกว่าฟอร์มของตัว VBA เนี่ยมันก็จะ return ค่าให้ตามที่เราตั้งเอาไว้ ตัวนี้แพรก็เอามาเรียงเอง จัดวางให้เป็นแบบระเบียบเรียบร้อย รูปแบบดีไซน์ขึ้นมาเองนะคะ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายแพรก็จะสอนว่าถ้าจะเอา add-in ตัวนี้ไปใช้ทำยังไงนะคะ เราไม่ได้เรียนแค่เอาไปใช้อย่างเดียวนะ เรารู้จากที่มาที่ไป เพราะอะไร เพื่อที่ว่าถ้าเกิดจะมาดัดแปลงสูตรการใช้งานพวกเนี้ยเราก็จะสามารถทำได้นะคะ มาดูขั้นตอนการคิดก่อนนะคะ เพราะอยากให้ทุกคนเนี่ย รู้ตั้งแต่ขั้นตอนการคิดเลยว่าเรามีแผนการทำงานเนี่ยยังไงเวลาที่เราจะสร้าง add-in แต่ละตัวขึ้นมานะคะอันนี้เป็น input ของเราเป็นพื้นที่นะคะ แล้วก็จำนวนคน หลักการคิดของเราถ้าเกิดเป็นหลักคณิตศาสตร์ง่ายๆเนี่ยเราต้องแปลงทุกอย่างให้เป็นหน่วยเล็กที่สุด หน่วยเล็กที่สุดของอันนี้ก็คือตารางวานะคะ ก่อนที่เราจะทำพวกโค้ดพวกนี้ได้เนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะคะว่า 1 ไร่เนี่ยมันมีกี่ตารางวา 50 งานเนี่ยมีกี่ตารางวา ตอนนั้นแพลก็คุยกับน้องเขาว่าเอ้ยลักษณะสูตรมันเป็นยังไง เขาก็บอกสูตรแพลมานะคะว่าคูณ 400 เนี่ยมันจะได้ออกมาเป็นแปลงไร่มาเป็นตารางวาแล้วแต่ถ้าเกิดจะแปลงงานเป็นตารางวาก็คูณ 100 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแพลจะทำเป็นหน่วยเล็กที่สุดก็คือทำทุกอย่างเป็นตารางวา แล้วก็ ค่อยเอามาหารนะคะ พอหารเสร็จแพรค่อยเอามาแปลงเป็นไร่เป็นงานเป็นตารางวา โดยใช้ตรงนี้นะคะ ก็เหมือนแปลงกลับไปกลับมานะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของการคำนวณแบบปกตินะคะ ตรงนี้ที่แพรทำ Excel เอาไว้ ถ้าเกิดใครเนี่ยไม่ต้องลึกถึง VBA เนี่ยก็สามารถทำลิงก์สูตรแบบนี้ก็ได้ ก็สามารถแปลงออกมาเป็นข้อมูลบน Excel แบบนี้ได้เลยอะแต่ว่าตอนนั้นที่ทำให้น้องเขาเนี่ยเราทำถึงตรงนี้ เดี๋ยวแพรจะสอนต่อว่าตรงนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปแปลงเป็น VBA code ได้ยังไงนะคะ อันนี้แพรทำเป็น 2 แบบนะคะทำเป็นฟังก์ชันตัวหนึ่ง ตัวนี้แพรเอาไปแปลงเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า area cal นะคะเวลาเราทำนะคะมาคลิกที่ Visual Basic ตัวพวกนี้แพรมีการทำเอาไว้แล้วนะคะ ตัว area cal เนี่ยแพรอยู่ที่โมดูล1นี่แพรก็เขียนไว้เลยว่า area cal เนี่ยมันจะส่งคืนค่าที่เป็นตัวนี้ให้เรา ถ้าเกิดเราป้อนค่าที่เป็นจำนวนไร่จำนวนงานตารางวาแล้วก็จำนวนคนให้มันนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะฟังก์ชันของที่ต้องมีส่งค่าไป มันถึงจะส่งค่าคืนออกมาเป็นตัวนี้นะคะแล้วก็สร้างเอาไว้เป็นฟังก์ชัน 1 ฟังก์ชัน ส่วนโมดูล 2 โมดูล 2 อันนี้แพลก็สร้างเอาไว้พอเรากดใช้โมดูลนี้เนี่ย มันก็จะเปิดตัวฟอร์มนี้ขึ้นมานะคะ เห็นไหมมันเขียนว่า user form 1 มันก็จะเปิดฟอร์มนี้ขึ้นมาใช้ แพลก็มีการสร้างฟอร์มขึ้นมาด้วย เวลาจะสร้างโมดูลหรือฟอร์มเนี่ย เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันก็คือการ insert นะคะ ปกติแพลจะมีแค่ insert โมดูลเฉยๆ เพื่อใส่โปรแกรม แต่ว่าอันนี้แพลมี insert ตัว user form เข้ามาด้วย user form ตรงนี้เนี่ย ก็จะมีตัวที่เป็น toolbox ตัวนี้นะคะ สามารถเอา toolbox พวกเนี้ยมาเรียงเป็นอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะคะ อย่างตัวนี้ก็เป็นตัว text box แพรก็ text box มาวางเรียงกันแบบนี้ 3 บล็อก แล้วตรงนี้ก็เป็น label นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว command ตัวนี้ ตัวนี้ command button นะคะ พวกนี้ก็จะเป็น label นะคะ ที่เป็นตัวหนังสือทั้งหมดแพรก็เอามาวางเรียงอย่างที่แพรต้องการแล้ว แล้วก็แพรมีการใส่โค้ดลงไปในเวลาที่กดคำนวณตรงนี้นะคะ เป็นโค้ดตรงนี้ขึ้นมา ว่าถ้าเกิดมีการกดตรงเนี้ยก็ต้องมีการรับข้อมูลจาก text box นะคะ text box เห็นไหมที่เป็นช่องๆ text box 1 2 3 4 เนี่ย แพรก็ให้มันรับค่ามา แล้วก็ส่งค่าไปที่ตัว area cal ก็คือตัวฟังก์ชันตรงนี้นะคะ ที่มันจะคำนวณให้เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่มันมีการกดคำนวณตรงนี้มันก็จะส่งค่าพวกนี้ไปให้ area cal คำนวณค่าออกมา แล้วก็ส่งคืนมาโชว์ที่ตรงนี้นะคะ แพรก็ผูกเอาไว้หมดแล้ว อันนี้เป็นวิธีการทำงานของโค้ดนะคะ แต่ว่าเราจะทำพวกนี้เนี่ยให้ไปอยู่ใน Add-in สำหรับคนที่เขาไม่มีเครื่อง เขาไม่มีโปรแกรมนี้ เขาก็จะสามารถเปิดได้นะคะ หรือว่าเราทำเนี่ยเราก็เก็บเอาไว้ใช้กับไฟล์อื่นๆ ที่ไม่ได้เป็นไฟล์มาโครก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ วิธีการนะคะ ก็มาที่ไฟล์หลักนะคะเนี่ยไฟล์หลักของเราก็มากดไฟล์แล้วก็ Save As เราจะ Save As ตัวนี้ให้เป็น Add-in นะคะ ปกติตัวไฟล์มาโครเนี่ยเราจะเซฟเป็น XLSM ใช่ไหมทีนี้เปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นตัวนี้แทน Excel Add-in มันจะมี 2 เวอร์ชันนะคะ ของเราถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันที่ไม่ใช่ 97 ถึง 2003 เนี่ย ให้เลือกตัวนี้ XLAM นะคะ เซฟเสร็จเนี่ย มันจะไปอยู่ในนี่ ที่อยู่ของ Add-in แพรก็จะเซฟไว้หรือใครอยากให้อยู่ Desktop อะไรเงี้ย ก็สามารถทำได้นะคะ แพรก็จะเซฟไปตามที่อยู่ของมัน นี้แพรเซฟให้มันเป็น add-in ไปแล้วนะคะ แพรจะปิดไฟล์นี้นะคะ ไฟล์นี้เป็นไฟล์มาโครนะคะ มันเรียกมาโครมาใช้งานปกติอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวแพรจะไปใช้ไฟล์ธรรมดานะคะ อันนี้เป็นไฟล์รูปแบบธรรมดานะคะ เป็น XLSX ธรรมดาที่แพรสร้างเตรียมไว้แล้ว ตัวนี้ Area Cal ของเราเนี่ยมันไม่มีนะคะ เพราะว่าทุกๆครั้งที่เราจะเพิ่มฟังก์ชัน add-in ใหม่ๆเข้ามาเนี่ย มันไม่ได้เข้ามาเลยนะคะ เราต้องทำการ add มาก่อน ตัว add-in ที่เราสร้างไว้เนี่ย เราจะต้องดึงเข้ามาใช้งานกับไฟล์นี้นะคะ แต่ไฟล์นี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเซฟเป็นไฟล์มาโครนะ ตัวนี้เราจะ browse นะคะ นี่ ตัวนี้พอ browse มันจะไปอยู่ที่ช่อง add in เลย หรือถ้าเกิดใครเซฟไว้ที่ desktop ก็มาเลือกอีกทีนึงก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่เราต้องดึง add in อยู่แล้ว เราก็เลยเจอโดยที่ไม่ต้องค้นหาเลย ก็ตัวนี้พอเซฟไว้ชื่อ Planning Tool นะคะ กดโอเค ตัวนี้พอเคยใส่เข้ามาแล้ว แต่ของเก่าพอลบทิ้งนะคะ แต่มันยังโชว์อยู่ก็ไม่เป็นไร กด yes เนี่ย พอเรา add เข้ามานะคะ ของเพื่อนๆ ถ้าเกิด add ครั้งแรกเนี่ย จะยังไม่มีการติ๊กนะคะ ก็ติ๊กตัวที่เราสามารถ add เข้ามาได้ พวกนี้คือ add in ที่เราสามารถติ๊กไว้ใช้ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าตัวอื่นแพรไม่เคยใช้นะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่แพรสร้างเมื่อกี้นี้ Planning Tool เนี่ยก็คือเป็น tool ที่เราสามารถดึงเอา VBA ที่เราสร้างเอาไว้เนี่ย เอามาใช้งานได้กดโอเค คือถ้าในอนาคตแพรมีการใส่พวกโปรแกรมฟังก์ชันอื่นๆ เพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็สามารถเลือกแค่ตัวเดียว มันก็มาทุกๆโปรแกรมนะคะ แต่ว่าอันนี้แพรใส่เอาไว้ 2 ฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันแรกก็คือ area cal นะคะ มาดู พอเพิ่มมาแล้วเนี่ย เราจะสามารถเรียกใช้ area cal ได้ เห็นไหม ตอนแรกมีแค่คำว่า area Area Cal เนี่ยวิธีการใช้ก็คือต้องป้อนเข้าไปทั้งหมด 4 ค่านะคะ ต้องไล่จากไร่งานตารางวาจำนวนคนนะคะ เรียงแบบนี้นะ ห้ามเรียงผิดไม่งั้นมันทำงานผิดนะคะ คล้ายๆการทำงานของฟังก์ชันปกติแหละ ที่ ตัว item ที่เราใส่เนี่ยมันมีความหมายนะคะ ถ้าตัว Area Cal แพรเป็นคนทำเนี่ยแพรก็ต้องบอกความหมายให้กับคนที่เอาไปใช้งานนะคะ เพื่อนๆก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเราคิดฟังก์ชันอะไรขึ้นมา มันไม่มีบัญญัติอยู่ใน Excel เราก็ต้องอธิบายให้สำหรับคนที่เขาเอาฟังก์ชันเราไปใช้ต่อด้วยนะคะ นี่ เห็นไหมไฟล์นี้เป็นไฟล์ปกติ แต่เราสามารถเรียกใช้ตัวนี้ได้ Add-in ตัวนี้มันก็จะฝังอยู่ใน Excel ไม่ว่าเราจะไปเปิดที่ไฟล์ไหนเนี่ย มันก็จะมาถ้าเราไม่ได้ไปเอามันออกนะคะ การเอา Add-in ออกเนี่ยก็คือไปลบในตัว โฟลเดอร์ของ Add-in ตัวนี้มันก็จะไม่อยู่ให้เราเลือกแล้ว เราก็จะไม่สามารถเรียกใช้ได้ อันนี้คือวิธีลบนะคะ แต่ข้อดีของมันก็คือไฟล์นี้เนี่ยเราไม่ต้องทำเป็นมาโครนะ เราแค่ส่ง Add-in ให้เพื่อนเราไปตัวเดียวเนี่ย เขาก็จะสามารถใช้ตัวมาโครที่เราทำได้ เพราะเคยมีปัญหาไหมเวลาที่ส่งไฟล์ไปให้เพื่อนแล้วเขาใช้ไม่ได้เพราะว่าไฟล์เขาเนี่ยไม่มีโปรแกรมที่เราสร้างมีแต่เครื่องเราเปิดได้อย่างเดียวเนี่ยเป็นอีกวิธีหนึ่งถ้าเราไม่อยากส่งไฟล์มาโครให้เขานะคะ เราส่งแค่ Add-in อย่างเดียวตัวนี้นะคะเมื่อเข้ามาที่ตัวนี้ แล้วกด play นะคะนี้อยู่ที่ user form ถ้าแพรกด play ขึ้นมา ตัวนี้ก็สามารถเรียกใช้งานได้นะคะ ลองป้อนเข้าไป150แล้วก็3นี่นะคะ มันก็จะคืนค่าออกมาเป็นตัวนี้ ได้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันใช้ได้2แบบนะคะ นี่ก็จะเป็นการเพิ่ม add in เอาไว้ให้เพื่อนๆใช้นะคะ หลักๆเนี่ยเราสอนการนำ add in ที่มีอย่างตัวนี้เดี๋ยวแพลก็จะเอาไปโพสต์ไว้ในเว็บไว้ให้เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้เลย ก็ลอง test มาเล่นดูนะคะ มันก็จะมีคนเขาแชร์ add-in ดีๆเอาไว้ให้นะคะ เราก็สามารถดึงมาใช้งานกับเราได้แบบนี้เลย ใครลองใช้แล้วติดปัญหาอะไรก็ส่งคอมเมนต์มาได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ